แม้พระผู้มีพระภาคเองเนี่ยพระองค์ก็ตรัสว่าพระองค์เนี่ย ได้ประสบ กับสิ่งที่พอใจมากกว่าความไม่พอใจ ผู้ที่ปฏิบัติต่อท่านเนี่ย จะปฏิบัติด้วยความ พอใจมากกว่าความไม่พอใจ ท่านพูดอย่างนี้เราสังเกตอะไรได้อาจารย์สังเกต ว่า แม้พระเจ้าก็เจอสิ่งไม่พอใจเหมือนกันแต่น้อยกว่า นี่เป็นประเด็นที่สำคัญ เพื่อให้เรารู้ว่าชีวิตเราเนี่ยถ้าเจอความไม่พอใจเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติเลย นะ มันเป็นเรื่องธรรมดา เพราะพระผู้มีพระภาคท่านเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ย บารมีท่านมากขนาดไหนท่านก็ยังประสบกับ สิ่งที่ ไม่น่าปรารถนาไม่น่ารักใคร่ไม่น่าพอใจ เพียงแต่ว่าเป็นเพียงส่วนน้อย ดังนั้นการที่เราประสบกับความทุกข์จะเป็นทุกข์กายทุกข์ใจ จะเป็นทุกข์เพราะเรื่องอะไรก็ตาม ก็ให้มองว่าเป็นธรรมดา ต้องมีแน่นอน เกิดมาแล้วไม่เจอความทุกข์ไม่มี เวลามันก็เป็นเครื่องบ่งบอกว่าอ่ะ ความทุกข์ผ่านไปอีกหนึ่งปีนะอืม เดี๋ยวปีหน้านะความทุกข์ก็จะเกิดขึ้นแล้วมันก็จะผ่านไปอีก นะอืม พระองค์บอกความสุขก็เป็นทุกข์ ไม่ใช่ความสุขเป็นความทุกข์ความสุขก็เป็นความสุขนั่นแหละแต่ความสุขนั้นคือ มันแตกสลายได้ นะมันไม่ถาวร แต่คนเราก็แสวงหาสุขได้ พระองค์บอกว่าเวลาเราแสวงหาสุขเนี่ย ให้แบ่งเป็นสองส่วนคือ สุขที่ควรกลัวกับสุขที่ไม่ควรกลัว นะ สุขที่ควรกลัวก็แสวงหาได้แต่ท่านบอกให้มันน้อยๆหน่อยอ่า คือสุขอันเกิดจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส พวกเนี้ย พระองค์บอกว่า อ่าไม่เสพมากเจริญมากแต่ถ้า สุขอันเกิดจากเนกขัมมะ นะ อ่า การหลีกออกจากพยาบาทหลีกออกจากเบียดเบียน อันนี้ทำมากเจริญมากได้ นะ สุขพวกนี้ไม่ควรกลัว อย่าไปกลัวความสุขที่ได้จากสมาธิ แต่ควรทำมากเจริญมาก และควรมีปัญญารู้ว่า สุขอันเกิดจากสมาธิก็เป็นของไม่เที่ยงเป็นของไม่ยั่งยืนเป็นของแตกสลาย เราทำสมาธิเราไม่ได้มาเอา เอาความจีรังของสมาธินะ เราทำสมาธิเพื่อให้มาเห็น สัจธรรมความจริงว่า ทุกอย่างมีการแปลเปลี่ยนมีการเกิดมีการดับ ตัวสมาธิจะช่วยให้เห็นชัดขึ้นแต่ถ้าเราไม่ได้ทำสมาธิ มันจะเห็นไม่ชัดเพราะมันจะฟุ้ง การที่มันฟุ้งไปเนี่ย แล้วเราไม่ได้ฝืนให้มาอยู่กับอารมณ์อันเดียวเนี่ยความเป็น ตัวเราของเราความยึดถือในอารมณ์นั้นเนี่ยมันจะไปพร้อมๆกันเราจะไม่เห็นการเกิดการดับเหมือนกับบางคนจะบอกว่าเวลาไม่นั่งสมาธิไม่เห็นมันฟุ้งเลย นั่นน่ะ ฟุ้งจนไม่รู้สึกว่าฟุ้ง นะ เพราะขณะที่มันฟุ้งเนี่ยความเป็นตัวเราของเรามันไปพร้อมกันมันรู้สึกไปพร้อมกันมันจะไม่รู้สึกว่าฟุ้ง เราจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันก็ <coughs> ปกติดีนี่ แต่พอมานั่งสมาธิมาฝืนอยู่กับอารมณ์อันเดียวโอ้โหทำไมมัน ลำบากจังมันยากจังมันอย่างโน้นอย่างนี้ นะ นั่นแหละเราเราเริ่มที่จะฝืนความเคยชินที่มีมาตลอดสังสารวัฏ คือความเคยชินในการได้มาซึ่งอารมณ์ความเคยชินในการผูกติดกับอารมณ์ นะ ที่พระองค์เรียกว่า ภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิแล้วก็อุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ ภพที่ได้มาเป็นเครื่องผูกภพก็คืออารมณ์นั่นเองอารมณะอารมณัง นะคือภพ หรือคือธาตุ หรือคือที่ที่ ตั้งอาศัยของวิญญาณที่เกิด และการได้มาซึ่งอุปติการเกิดการอุบัติ อุปติหรืออุบัติ การเกิดก็คืออารมณ์นั้นเมื่อเราได้มาแล้วเนี่ยเราผูกติดกับมันต่อไป การผูกติดกับมันต่อไปเนี่ย นะก็เรียกว่า อุบัติหรือว่าชาติ นะชาติมันแทบจะติดกันเลย พออุปติปุ๊บก็เป็นชาติ ยาวต่อไป การได้มาซึ่งอารมณ์ปุ๊บ ครั้งแรกเนี่ยภพ นะคือเมล็ดพืชมีที่ตั้งละ นะพอเมล็ดพืชเจริญงอกงามก็คือการที่ผูกติดกับอารมณ์นั้นต่อไป โดยสรุปแล้วอยากให้มาสนใจสังโยชน์สองตัวนี้แค่นั้นน่ะ นะ เพราะมันมารวมอยู่ที่เนี่ย เราจะ ใช้อาหารเป็นปฏิกูลอาหารอะไรปฏิกูลสัญญาเราจะใช้ อสุภสัญญา นะ เราจะใช้อนิจจสัญญาทุกขสัญญาหรืออะไรก็ตามเนี่ยมรรควิธีที่ พระผู้มีพระภาคทรงตรัสไว้หลากหลายเนี่ย ให้สังเกตว่าเป็นมันเป็นมรรควิธีที่หนึ่งอาศัยภพหรือไม่อาศัยภพ ถ้ามันยังอาศัยภพเนี่ยมันเป็นมรรควิธีเพื่อการละ สังโยชน์เบื้องต่ำ ยังคลุกอยู่กับผืนนาคลุกอยู่กับอารมณ์ นะ สนใจเนื้อหาของอารมณ์ จะเป็นอาหารเป็นปฏิกูลก็ตามเป็นอสุภะ ก็ตามอันนี้ยังเป็นเรื่องของผืนนามีการคิดการปรุง บุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดนั่นคือ ผืนนาละ นะได้มาซึ่งอารมณ์นั้นละ กับอีกอันก็คือ ดูตัวจิตที่ไปรับรู้อารมณ์ หรือถ้าเราสนใจผืนนา ปานกลางและผืนนาปราณีตคือสมาธิ ขั้น รูปสัญญากับอรูปสัญญา อันนี้เป็นสังโยชน์เบื้องสูง นะ ก็เป็นส่วนละเอียดขึ้นมาละ ดังนั้นเกี่ยวกับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสหรือตาหูจมูกลิ้นกายหรือว่า ธาตุอันซาม คือกามธาตุ อันเนี้ยจะเป็นสังโยชน์เบื้องต่ำสังโยชน์คือเครื่องผูก ดังนั้นเครื่องผูก ที่ทำให้เราผูกติดอยู่กับระบบเกิดตายเนี่ย ก็จะมีสองก้อนใหญ่ๆก็คือ ก้อนเบื้องต่ำกับก้อนเบื้องสูงก้อนเบื้องต่ำ ที่เป็นของหยาบก็คือกามธาตุ ก้อนเบื้องสูงก็จะเป็นรูปธาตุอรูปธาตุแล้วก็ตัวจิตมโนวิญญาณ นะอันนี้เป็นเบื้องสูงเป็นส่วนที่ละเอียดขึ้นมา ตัวรูปธาตุอรูปธาตุ การพูดในมุมของเครื่องผูกก็คือ รูปราคะอรูปราคะคือสังโยชน์เบื้องสูงสองตัวตัวที่ห้าที่หก นะสองตัวแรกของสังโยชน์เบื้องสูง ดังนั้นเวลาหลีกออกจาก ก้อนเบื้องต่ำเนี่ย มันก็จะมาติดก้อนเบื้องสูงอีก หลีกออกจาก กามธาตุหรือหลีกหลีกออกจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสแล้ว มันไม่ใช่ว่าหมดเลยมันมันก็มาเจอ อารมณ์ของสมาธิเพราะเวลาเราหลีกออกจากก้อนนั้นเนี่ยเราจะต้องได้สมาธิ เราก็จะมาติดสมาธิซึ่งเป็นผืนนาปานกลาง และมาติดสมาธิที่เป็นผืนนาประณีต เห็นสมาธิสองขั้นนี้เกิดดับปล่อยวางได้ เช่นว่าใช้อตัมมยตาหรือเห็นความไม่เที่ยงการเกิดการดับ ก็จะมาติดอยู่ตรง ช่วงสุริเย ลำแสง ก็คือตัวจิตมโนวิญญาณคิดว่าจิตมโนวิญญาณเป็นของเราอีก อันนี้คือความละเอียดของธรรมชาติฝ่ายสังคตาธาตุมันมีหลายชั้น มันก็เลยหลุดยากนะ อืม